สวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยที่เคารพรักคงยายสิวันนี้ยายสิเอาผัดกะเพราเนื้อมามั่มที่ทำงานค่ะอร่อยมากมาวันติดใจเดี๋ยวว่าจะผัดใหม่ค่ะอืม ยายสิใส่กระเทียมอันเม็ดหนึ่งค่ะเพราะว่ากลัวข้างบ้านเขาจะเขาจะเหม็นเพื่อร่วมงานใญ่ยายสิเป็นแขกค่ะอานนี้ใส่ดีมาก เมื่อก่อนนี้ยายเตะทำคนเดียวค่ะแปดปีเลยตึกนี้ตึกนี้ก็มีสี่ชั้นค่ะชั้นเขล่อนเขล่อนก็ใต้ดินชั้นหนึ่งชั้นสองที่นี่เขาจะเรียกเขล่อนนชั้นสตูนชั้นหนึ่งชั้นสองมีทั้งหมดสี่ชั้นค่ะ คนตกงานก็เยอะนะคะที่เนี่ยแต่ยาโชคดีค่ะทําได้ได้ทําเช้าทั้งเย็นเลยได้ทําเช้าทําเย็นเลยค่ะ Good morning รอนนี้เวลาสามโมงเช้าค่ะเยสิเข้างานหกโมงเชา้าเลิกบ่ายโมงครึ่งเมื่อก่อนนี้เข้าตีสี่ค่ะ Six, seven, eight, nine. กินหมือนปั่าไม่ยกมากเมืม่อวานเผ็ดมากค่ะวันนี้เผ็ดน้อยน่าจะซอปลงแล้วค่ะกุดม <Good morning. S 2> อน 嗯嗯嗯。<What? S 2> dhe i mint Mint të mrajnë të bëgishe gjikë pas gjithë O, qaj, keve lutë të shku ishi të shka Në të... Pe pajtë e ve nuk ka zhë, të ju mërëzit së Së di, a me bashkimi i ka në sinë se ka merë më minit të se Së di gjithë di të rëfje, këne i... Së di gjithë bërë Kenne ich dort nicht Paarat im Konsol? Kenne ich am ja, seht ihr, ja.

อย่าเสพเพิ่มมากินเนื้อที่นี่นะคะที่ประเทศไทยใหญ่เสพไม่กินค่ะอย่าเสพไม่กินสัตว์ใหญ่มาเนี่เขาหมอกินบอกว่าที่รักเธอต้องกินนะเพราะว่าจะทำให้ร่างกายเธออบอุ่นมีไขมันเยอะขา้นหน่อยค่ะเสร็จเสร็จ हमसे कहा परमा देख ना मेरी कश्मो मेरे हम Mhm. Wow. Siamo arrivati a vedere se c'è un contatto personale. Ma cosa no muomini c'è un momento. Пам, първото там е мотона, пък е... Да, не съм никак захована. Да, да... Да. Нафт, призгат, призгат. Едно трам, двете кампании. Нафт, не, แอบค,อบคลิปคนี้ก่นละคะประมา่ยะขอรับกบกันใหม่คลิปหน้าคะขอบคุณมากค่ะที่ติดตามขอให้ร่ำรวยร่ำรวยขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ